หากพูดถึงแปรงหวีผมหลายคนคงรู้จักแบรนด์ AVEDA กันดีอยู่แล้ว ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เชี่ยวชาญเรื่องการดูแลเส้นผม โดยแปรงหวีผมรุ่นนี้มาพร้อมฐานแปรงขนาดใหญ่และขนแปรงคุณภาพที่จะช่วยนวดศีรษะให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ทำให้รากผมแข็งแรงรวมถึงกระตุ้นให้ผมงอกใหม่ และด้วยฐานแปรงที่ใหญ่จึงเหมาะกับคนที่มีผมหนาหรือผมยาว เพราะสามารถเก็บผมได้เยอะช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้อย่างมีประสิทธิภาพ รีวิวจากผู้ใช้จริงเมื่อลองใช้แล้วต่างติดใจ แปรงหวีผมรุ่นยอดฮิตจาก Tangle Teezer ที่มาพร้อมความโดดเด่นสะดุดตาอย่างแรกเลยด้วยดีไซน์และสีสันที่น่ารัก มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูเส้นผมให้เรียบตรงสวยเหมือนเพิ่งออกมาจากซาลอน โดยไม่ต้องหนีบหรือไดผมให้เสียเพิ่มด้วยเทคโนโลยีพิเศษ Memory Flex สาวๆหลายคนเขาการันตีเลยว่าขนาดผมที่เส้นใหญ่ ฟูหยักศกก็ช่วยให้ดูตรงขึ้นได้ นอกจากนี้ยังช่วยลดการเกิดไฟฟ้าสถิตลดการขาดร่วงในขณะหวีผมแนะนำอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีผมแห้งเสียและพันกันเป็นประจำค่ะ แบรนด์แปรงหวีผมที่ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในไทยและต่างประเทศ โดยแปรงรุ่นนี้ขนแปรงเป็นแบบผสมขนแปรงไนลอนและขนหมูป่าแต่มีความพิเศษกว่าแบรนด์อื่นๆ ตรงที่มีเทคโนโลยีขนแปรง IntelliFlex ลิขสิทธิ์เฉพาะของ Wet Brush ที่ออกแบบให้ขนแปรงมีความยืดหยุ่นอย่างพอเหมาะ บริเวณปลายขนมีปุ่มที่สามารถใช้นวดหนังศีรษะได้อย่างดีเยี่ยม รวมถึงขนหมูป่าที่ช่วยเพิ่มความเงางามให้กับเส้นผม ใครที่กำลังหาแปรงหวีผมดีๆสักอันลองเก็บรุ่นนี้ไว้พิจารณาดูนะคะ ใครที่กำลังหาแปรงขนไม้อยู่แนะนำแปรงหวีผมรุ่นนี้เลยค่ะ ที่นอกจากผลิตจากไม้ธรรมชาติชิมาแล้วด้านหลังยังแกะสลักลายลูกไม้ที่ให้กลิ่นอายความคลาสสิกไว้อีกด้วย ตัวฐานแปรงบุนุ่มปลายขนไม้ออกแบบให้มีปุ่มกลมสามารถใช้นวดจุดหรือนวดหนังศีรษะให้เลือดไหลเวียนกระตุ้นการเกิดเส้นผมใหม่ รวมถึงกระจายน้ำมันธรรมชาติจากโคนผมไปจนถึงปลายเส้นผม แถมยังลดไฟฟ้าสถิตให้ผมเงางามสวยสุขภาพดีไม่ชี้ฟู นอกจากนี้ด้วยซี่แปรงที่ห่างกันจึงลดการขาดของเส้นผม เหมาะกับเส้นผมทุกประเภทเลยค่ะ มาถึงแบรนด์อุปกรณ์จัดแต่งทรงผมที่โด่งดังที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้นั่นก็คือ แบรนด์ LESASHA นั่นเอง โดยแปรงหวีผมรุ่นนี้มาพร้อมขนแปรงที่ผสมระหว่างขนแปรงไนลอนและขนหมูป่า ซึ่งขนแปรงไนลอนจะช่วยสางผมที่พันกัน และขนหมูป่าจะทำให้น้ำมันจากเส้นผมกระจายทั่วเส้นผมตั้งแต่โคนจรดปลาย เพิ่มความเงางามให้เส้นผมแลดูมีน้ำหนักและสุขภาพดี นอกจากนี้ตัวฐานแปรงยังเป็นเบาะนุ่มที่ช่วยรองรับแรงกดได้อย่างดี ให้ผมของคุณเรียบลื่นเรียงเส้นสวยเงางามกว่าที่เคย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด